ชาวไร่ชาวนาเจ้าของสวนเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างยังไงวันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับผมวิน Guru Living ครับกูรูทอล์คคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่ได้รับความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับนั่นคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับประเภทของที่ดินอีกประเภทหนึ่งที่มีเยอะมากๆในประเทศเรานะครับนั่นคือที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับนั่นหมายความว่าในปีนี้นะครับเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับมีความจำเป็นจะต้องไปเสียภาษีที่ดินที่มีออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับคำถามคือเจ้าของที่ดินเจ้าของนาเจ้าของไร่เนี่ยเขาจะคิดภาษียังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้เข้าใจง่ายครับว่าเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการเสียภาษียังไงบ้างประเภทแรกนะครับคือที่ดินที่ใช้ในการเกษตรกรรมนะครับความหมายตรงตัวครับคือที่ดินผืนนั้นนะคุณเอามาทำการเกษตรหรือเปล่าเลี้ยงสัตว์ปลูกข้าวทำสวนทำประมงหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับที่ดินแปลงนั้นของคุณเนี่ยจะถูกเอามาอยู่ในหมวดที่ดินเพื่อการเกษตรครับทีนี้เรามาดูก่อนว่าอัตราภาษีของที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยจะอยู่ในช่วงเท่าไหร่อยู่ด้านขวามือนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสไลด์ให้ดูช่วงแรกนะครับคือมูลค่าศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้าล้านบาทจะเสียอัตราภาษีร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่า เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ยเสียอัตราภาษี ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยเสียอัตราภาษี ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้าร้อย ล้านบาทถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยเสียอัตราภาษี ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และช่องสุดท้ายนะครับถ้ามูลค่าเกินพันล้านบาทเนี่ยเสียอัตราภาษี ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับฟังเลขแล้วอาจจะดูตกใจนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาคำนวณจริงเพื่อให้เห็นภาพกันนะครับว่าที่ของคุณที่มูลค่าประมาณนี้คุณต้องเสียภาษีที่ดินอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแต่นะครับทางกฎหมายก็ได้ออกข้อยกเว้นมาให้ครับว่าในกรณีที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยสามปีแรกเนี่ยเราไม่ต้องเสียภาษีที่ดินนะครับถ้าที่ดินเราเป็นเพื่อการเกษตรบุคคลธรรมดาคือคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยแหละครับที่ไม่ได้ไปจดทะเบียนพาณิชย์ไม่ได้เป็นนิติบุคคลไม่ได้เป็นบริษัทอันนี้คือบุคคลธรรมดานะฮะสามปีแรกคุณไม่เสียภาษีที่ดินนะครับถ้าที่ดินคุณเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรคุณจะไปเริ่มเสียจริงๆอีกทีก็ปีที่สี่นะครับซึ่งมันก็มีข้อดีอีกแหละว่าเขาจะละเว้นให้คุณนะครับห้าสิบล้านบาทแรกหมายความว่าถ้าที่ดินของคุณราคาไม่ถึงห้าสิบล้านเนี่ยคุณก็ฟรีภาษีที่ดินไปอีกนะครับเห็นไหมครับว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลเขาก็ใจดีนะครับออกมาตรการลดหย่อนมาให้เยอะพอสมควรเลยนะด้วยคนทั่วๆไปที่มีที่ดินเนี่ยผมว่าส่วนมากก็ไม่น่าจะเกินมูลค่าห้าสิบล้านนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องเสียภาษีที่ดินนะครับถ้าเป็นที่ดินเกษตรมันมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่ได้รับการถกเถียงกันมากเลยว่ามันจะพิจารณาอย่างไงว่าเป็นที่ดินเกษตรมีที่ดินแปลงร้างๆอยู่ผืนนึงเนี่ยเอากล้วยไปปักหนึ่งต้นเอาวัวไปใส่หนึ่งตัวเรียกว่าที่ดินการเกษตรไหมจริงๆแล้วมันก็คงไม่อย่างนั้นนะครับการพิจารณามันคงไม่หละหลวมขนาดนั้นอันนี้เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตอ่านหลักการพิจารณาตามที่กฎหมายเขาบอกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการพิจารณานะครับเขาจะพิจารณาจากสภาพข้อเท็จจริงของพื้นที่นั้นถ้าเกิดเขาไปลงพื้นที่แล้วก็จะวัวอยู่ตัวกล้วยอยู่ต้นก็คงไม่บอกว่าเป็นที่ดินเกษตรควรจะเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่ามากกว่าถูกต้องไหมครับเกณฑ์พิจารณาที่สองนะครับพื้นที่ที่ต้องใช้ทำการเกษตรจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่ที่ว่างๆคุณมีกล้วยต้นมีวัวตัวแล้วมันจะเรียกที่ดินการเกษตรมันคงไม่ make sense เนาะเกณฑ์พิจารณาที่สามนะครับต้องเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อเนื่องสำหรับการเกษตรเท่านั้นครับ พูดง่ายๆ คือมันจะต้องเป็นที่ดินที่คุณใช้เพื่อการเกษตรจริงๆอะครับเขาถึงจะพิจารณาให้ผืนนั้นเนี่ยเป็นที่ดินเพื่อการเกษตร การพิจารณาพวกนี้สำหรับผมผมคิดว่าองค์กรส่วนท้องถิ่นแหละครับจะเป็นคนพิจารณาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลนะครับเขาคงจะเป็นผู้ส่งคนมาดูว่าเออไอ้ผืนนี้เนี่ยมันเป็นที่ดินเพื่ออะไรเนาะสำหรับการเล่นลูกไม้หรือการเล่นทริคอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนในท้องที่นั้นเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าก่อนหน้านี้คุณเอามันไปทำอะไร หรือเป็นทำการเกษตรจริงหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นก็ศึกษารายละเอียดดีๆนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยในเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยเราก็ต้องรอกฎหมายลูกออกมาอีกทีนะครับว่าเขาจะมีเกณฑ์พิจารณาที่ชัดเจนกว่านี้ยังไงนะครับแต่ตอนนี้ผมทราบแค่นี้เหมือนกันเนอะว่ามันคงประเมินตามหน้างานจริงแหละว่าคุณทำเกษตรจริงไหมมัน make sense มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับสรุปขมวดยอดนะครับสำหรับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับพื้นที่เกษตรนะครับถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดานะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะคุณจะไม่ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สาม ปีแรกครับหมายความว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคุณจะยังไม่เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับคุณจะไปเริ่มไปเสียในปีที่ สี่ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับและถ้ามูลค่าที่ดินของคุณเนี่ยมันไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยคุณก็ได้รับการละเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอีกครับคือคุณไม่ต้องเสียในกรณีที่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยคุณจะเสียส่วนต่างครับนั่นก็คือคุณสมมุติว่าที่ดินของคุณมีมูลค่า แปดสิบห้า ล้านบาทใช่ไหมครับ ห้าสิบ ล้านแรกคุณไม่เสีย คุณมีส่วนต่าง สามสิบห้า ล้าน คุณเอาไอ้ สามสิบห้า ล้านเนี่ยไปคิดในช่วงภาษีครับว่ามันเป็นเท่าไหร่เนาะแค่นี้เองครับมันไม่ได้ยากอะไร ซึ่งอัตราภาษีเริ่มต้นนะครับมันก็อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหรือล้านละร้อยบาทนะครับสิบ ล้านคุณเสียพันล้านคุณเสียร้อยประมาณนี้ครับดังนั้นแล้วเนี่ยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับการเกษตรนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปอย่างเราเนี่ยจริงๆแล้วเสียไม่ได้เยอะเลยนะครับหรือจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้เสียภาษีเลยก็ได้ ดังนั้นไม่ต้องตื่นตระหนกหรือตกใจไปนะครับลองไปดูข้อมูลของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนว่ามูลค่าที่ดินของเราเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ทำใจเย็นๆนะครับลองคำนวณคร่าวๆออกมาว่าเราต้องเสียต่อปีเท่าไหร่สบายใจและไปกันต่อได้แล้วครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่ถูกใจและชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับผมจะทำการอัปเดตมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยให้คุณรู้ก่อนใครที่นี่ช่อง Guru Living ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนจบนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ